โอ้มึงทำนิสัยเดียวกับพี่นะเห็นไหม ทำนิสัยเดียวกับพี่มึงเนี่ยเห็นไหม แม่มึงทำนิสัยเดียว มีความเป็นไปได้เนี่ยเนี่ยมากินมากินเนี่ยมึงดูน้องมึงทำตามหมดแล้วไอ้ห่า ลงมากิน ลงมากิน หันหน้าไปทางนู้นสิมีความเป็นไปได้ เร็วๆเออลงมากิน ลงมากินให้หมด เร็ว ลงมากิน ลงมากิน เออเอาลงมากิน หันหน้าไปทางนี้หันหน้ามาทางนี้ เอา จะหันทางไหนก็กินเอากินกิน กิน เอ้ยพอกูไอ้ห่า เอาลงไปกิน ลงไปกินน้องมึงเลียนแบบหมดแล้ว อันนี้เราแกล้งน้องเฉยๆนะครับจริงๆน้องกลืนไม่เข้านะครับจังหวะกลืนมันหล่นเอาเร็วๆเออ อีกอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งคือคุณต้องเคลียร์ลักษณะนี้ให้มันหมดนะครับ เดี๋ยวอาหารมันจะเน่าเละนะครับ แล้วคุณได้ประหยัดค่าเออฝึกนิสัยด้วยนะครับ คือให้เขาได้รู้ว่าอาหารที่เขาจิกลงอ่ะ เขาจะได้กลับมากิน อ่าไม่นั้นคุณจะเสียค่าอาหาร ให้หมดเร็ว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 เออมึงก็รู้หน้าที่มึงนี่ รู้หน้าที่มึง เร็ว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  เร็ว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  มีความเป็นไปได้นะ เร็ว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 มีความเป็นไปได้เร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วนะเร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็ว เอาอีกสามเม็ดเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  อีกสามเม็ด เร็วเร็ว
มีอ่านเองว่าอะไรหลักไก่กินไป
ลงเก็บให้กินเร็วเร็ว เอาเร็ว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  เร็ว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  เอาเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเออ
โอ้ตัวนี้
มาที่ตัวโพ
โอ้
เอาเร็วเร็วอีกเม็ดหนึ่ง เร็ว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 มันกลืนไม่เข้า หมดยังเอาเลยนี่ นี่เรียกว่าเพียบ เออแผ่เมตตาไม่จะได้นี่น้อง น้องก็ทำตามเห็นไหม กลืนไม่เข้า แผ่เมตตาไม่จะได้ไอ้ห่า